เลย มันถึงจะสนุก
นะ
นี่หาอยู่หาตัวตีกับพี่อ้วนอยู่มา
บอก
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวโทรหาน้าอ้วนครับ
มา
โทรบอกพี่อ้วนขึ้นกล้องเลย
เดี๋ยวโทรบอกน้าอ้วนแป๊บนึงครับ
มา2 โล 7
บก.ต้องสร้างสีสันให้วงการนี่นะ
2 โล 7 กว่าๆนิดนึง
แม่หมันเลยทีนี้
แหม่เลือดสูบฉีด
กวักมือเรียกเลยเขาก็มือเรียกเลย ยังมันใช่ไหม
เฮ้ยบก.ยิ้มทำไมยิ้มปะนั้นน่ะ
โทรศัพท์มั้งในโทรศัพท์อ่ะ ค้างโทรศัพท์หรือเปล่าได้เรื่องแน่ๆคนชอบใจกันใหญ่เลย 1,400 คนดูใครชอบบ้าง
กับพี่อ้วนเนี่ยไอ้นี่เลย
ใครอยากให้สร้างสีสันกับพี่อ้วนบ้างตีเฉพาะไก่นะคนไม่ได้ตีกันนะ
กับพี่ เอ้ยกับพี่อ้วนนับถือกันแต่ว่าต้องตีกันก็บอกแล้ว
ตีแค่ไก่นะ พี่บิ๊กดูแบตเตอรี่ด้วยครับจะหมดยัง <laughs> กำลังมันเลยทุกคู่เลยครับแบบนี้
ไอ้เหี้ยปวดท้องไป
โอ้แต่พอเป็นพี่อ้วนซุปเปอร์เจียงเนี่ยกรี๊ดกันเลย
โอ้ยถ้าพี่อ้วนตีกันมันแน่
เป็นนางกวักเลยเขาบอกเป็นนางกวักเลย
มันแน่
น่าจะมันจัดขอให้ตรงกันครับลุ้น
ฮัลโหลครับน้า นะครับท่านสสเขาเชิญเข้าในไลฟ์
นี่คุยแล้ว
TikTok เขาหน่อยครับ เขา ผมไลฟ์กับเขาอยู่แล้วก็ เขาถามเรื่องรอย2 รถ 7มีหรือเปล่าครับ
มวยทุกคู่มันแน่ๆ
ได้เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับนะอะไรเงี้ย ครับครับพักผ่อนนะครับ
ลุ้นครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้
น้านอนแล้วครับเสียงอ้อแออ้อแอเลย
ได้ แล้วนอนแล้วพูดได้ไงถามดินอนแล้วพูดได้ไง <laughs> นอนแล้วพูดได้ไงพูดถามดิ
มันแน่ใช่ไหมโอ้ทุกคู่จัดเลย
ก็